สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองเจาะลึกบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆกันนะครับ ว่าด้วยเรื่องตลาดหุ้นไทย หรือ SET ของเรานี่แหละครับ ว่าณสิ้นเดือนกันยายน 2025 ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีโอกาสอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราจะไล่ดูกันไปทีละประเด็นเลยนะครับ เริ่มจากคำถามใหญ่ ๆ ที่ว่ามันมีโอกาสซ่อนอยู่จริงไหม แล้วก็ไปดูเหตุผล ตัวเลขคาดการณ์ความเสี่ยงต่างๆ เปรียบเทียบกับที่อื่น จนไปถึงกลยุทธ์แล้วก็บทสรุปกันครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามใหญ่ที่สุดเลย ซึ่งก็เป็นเหมือนหัวใจของบทวิเคราะห์นี้เลยนะ ว่า เอ๊ะตลาดหุ้นไทยตอนนี้เนี่ย มันเป็นโอกาสที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปหรือเปล่า แล้วเพื่อที่จะตอบคำถามนั้นนะครับ บทวิเคราะห์เขาก็สรุปแก่นของเรื่องออกมาเป็น 4 เหตุผลหลักๆ เลย ที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยดูน่าสนใจขึ้นมาเป็นพิเศษในช่วงนี้ นี่แหละครับ 4 เสาหลักที่เขามองว่าเป็นบวก อย่างแรกเลยก็คือเรื่อง valuation หรือมูลค่าที่มันดูน่าสนใจ 2 คือปันผลที่ค่อนข้างสูงพอให้ถือรอได้ 3 คือมีความหวังจากนโยบายภาครัฐเข้ามาช่วย และสุดท้ายโมเมนตัมของตลาดที่เพิ่งจะพลิกกลับมาเป็นบวกนี้เอง เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ตัวเลขกันบ้างดีกว่า ว่ามันมีอะไรมาสนับสนุนมุมมองบวกๆแบบนี้ ตัวชูโรงของเรื่อง valuation เลยนะครับ ก็คือค่า PE หรือ price to earning ratio ซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16.8 เท่าค่ะ ถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับ PE มันก็เหมือนกับป้ายราคาของตลาดหุ้นนั่นแหละครับ ซึ่งป้ายราคาตอนนี้ถือว่าไม่แพงเลย ถ้าเราเทียบกับราคาในอดีตของตลาดหุ้นไทยเองนะ ทีนี้พอเรามีจุดตั้งต้นแบบนี้แล้ว บทวิเคราะห์เขาก็เลยลองฉายภาพไปข้างหน้าดูครับว่า ในอีก1 ปีข้างหน้าเนี่ย มันมีโอกาสเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ซึ่งเขาก็แบ่งออกมาเป็น 3 สถานการณ์ คือแบบที่ดีสุด แบบกลางๆที่คาดไว้ แล้วก็แบบที่แย่ที่สุดครับ โอ้โห จุดที่น่าสนใจมากๆของตารางนี้เลยนะครับ คือช่วงของผลตอบแทนที่เป็นไปได้ ลองดูสิครับ ถ้าเป็นกรณีที่ดีที่สุด หรือ bull case เนี่ย ผลตอบแทนอาจจะพุ่งไปได้ถึงบวก 26.5%เลยนะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเจอสถานการณ์แย่ๆ ก็อาจจะติดลบไปถึง 14.5%คือมันเป็นช่วงที่กว้างมากๆ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นเลยว่าโอกาสก็สูง แต่ความเสี่ยงก็สูงตามไปด้วยเหมือนกัน ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ถ้าเราไปดูโมเดลที่มันซับซ้อนขึ้นอีกหน่อยอย่าง DCF ที่เขาจะประเมินมูลค่าโดยการมองไปที่กำไรในอนาคตหลาย ๆ ปีข้างหน้าเลยนะ ตัวเลขที่ได้ออกมาก็ชี้ว่ามูลค่าที่เหมาะสมจริง ๆ ของเซ็ตเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆ 1,400 จุดครับ ซึ่งตัวเลขนี้มันก็แปลว่า ตลาดมันยังมีupside หรือช่องว่างให้ปรับตัวขึ้นไปได้อีกประมาณ 9-10%จากระดับปัจจุบัน เพื่อที่จะไปถึงจุดที่โมเดลเขาประเมินว่าเป็นมูลค่าที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ นั่นคือภาพในฝั่งของโอกาสที่ตัวเลขต่างๆ มันบอกเรานะคะแต่ว่าเพื่อให้เห็นภาพที่ครบถ้วนจริง ๆ เราจะมองด้านเดียวไม่ได้ต้องไปดูฝั่งความเสี่ยง แล้วก็ลองเปรียบเทียบกับที่อื่นๆ ในภูมิภาคดูด้วย คำถามแรกเลยก็คือ ไอ้ค่า PE ที่ 16.8 เท่าเนี่ยที่เราบอกว่ามันถูกเมื่อเทียบกับอดีตของตัวเอง แล้วถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านล่ะ มันจะยังถูกอยู่หรือเปล่า กราฟนี้ให้ภาพที่ชัดเจนมากเลยครับ เราจะเห็นเลยว่าถึงแม้เซ็ตจะดูถูกเมื่อเทียบกับประวัติตัวเอง แต่พอเอาไปวางเทียบกับเพื่อนบ้านอย่างเกาหลีใต้หรือสิงคโปร์เนี่ย กลายเป็นว่าเราดูแพงกว่าเขาพอสมควรเลย นี่แหละครับคือบริบทที่สำคัญมากๆ เพราะนักลงทุนต่างชาติเขาก็จะมองภาพเปรียบเทียบแบบนี้แหละครับ แน่นอนครับ การลงทุนทุกอย่างมันก็ต้องมีความเสี่ยง ซึ่งบทวิเคราะห์เขาก็ชี้ให้จับตาดูความเสี่ยงหลักๆ เอาไว้ ไล่ตั้งแต่ปัจจัยนอกประเทศเลย อย่างเรื่องเงินทุนต่างชาติที่อาจจะไหลออก ถ้าดอกเบี้ยโลกเปลี่ยน ไปจนถึงปัจจัยในบ้านเราเอง ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่อาจจะโตช้ากว่าคาด หรือความไม่แน่นอนทางการเมืองแล้วก็นโยบายต่างๆ ครับ ทีนี้พอเราเห็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงแบบนี้แล้ว แล้วเราควรจะวางกลยุทธ์ยังไงดี บทวิเคราะห์เขาก็ได้สรุปแนวทางเอาไว้เป็น 2 แบบหลักๆ เลยครับ จะเห็นว่าแนวทางมันต่างกันชัดเจนเลยนะ ขึ้นอยู่กับว่าเรามองสั้นหรือมองยาว สำหรับสายสั้นที่มองแค่ 1-6 เดือน ก็จะเน้นไปที่โมเมนตัมทยอยเข้าซื้อ ตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ใกล้ๆ พอถึงแนวต้านก็ขายทำกำไร ส่วนสายยาวที่มองเป็นปีๆ ก็จะกลับไปโฟกัสที่ปัจจัยพื้นฐาน เน้นหุ้นปันผลสูง หุ้นวัฏจักร และที่สำคัญคือการกระจายความเสี่ยง คืออาจจะมีหุ้นไทยในพอร์ตแค่สัก 20-30%ของพอร์ตโดยรวมเท่านั้นเองครับ แล้วเราจะสรุปเรื่องทั้งหมดนี้ยังไงดี คือบทวิเคราะห์เขาไม่ได้ฟันธงมาว่าซื้อหรือขายนะครับ แต่ให้เป็นเหมือนกรอบความคิดหรือ framework สำหรับเอาไว้ติดตามสถานการณ์มากกว่า บทวิเคราะห์เขาก็เลยให้ตัวชี้วัดสำคัญ 4 ข้อนี้มา ให้เรามองมันเหมือนเป็นสัญญาณชีพของตลาดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟันด์โฟลว์เงินทุนไหลเข้าออก ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เป็นหัวใจของเศรษฐกิจเรา ท่าทีของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดที่มีผลกับทั้งโลก แล้วก็ข่าวนโยบายใหม่ๆ ในบ้านเรา คือปัจจัยพวกนี้แหละครับ ที่สามารถพลิกสถานการณ์จากหน้ามือเป็นหลังมือได้อย่างรวดเร็ว ถ้าจะให้สรุปในประโยคเดียวนะครับ บทวิเคราะห์นี้ก็เหมือนจะบอกว่า ตลาดหุ้นไทยตอนนี้มีโอกาสที่น่าสนใจมาก แต่มันเป็นโอกาสแบบมีเงื่อนไข คือมาพร้อมกับความเสี่ยงที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด แล้วก็ต้องเคารพมันด้วย ทั้งหมดนี้มันก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ครับว่า ปัจจัยในประเทศอย่างนโยบายต่างๆ กับสภาวะของโลกภายนอก มันจะมาบรรจบกันในจังหวะที่พอดีเพื่อปลดล็อกศักยภาพของตลาดหุ้นไทยได้หรือเปล่า คือศักยภาพน่ะมันมีอยู่ตรงนั้น แต่การจะไปให้ถึงจุดนั้นได้ไหม มันขึ้นอยู่กับสมการที่ซับซ้อนมากๆของทั้งปัจจัยภายในและภายนอกประเทศนี่แหละครับ